สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมช่อง SabuySabuy_Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มา เช้าเลยครับ พอดี ได้ยินเสียงแมวแมวร้องนะครับ ก็เลยตื่นนะครับ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำคราวนี้ก็ตื่นเลย ตอนนี้ เป็นวันเสาร์ที่สิบสามนะครับ ตีห้าสิบสี่นะครับ ตื่นเช้าแบบผิดปกตินะครับวันนี้ แมวร้องเป็นเหตุสังเกตได้นะครับวันนี้ วันนี้ ก็ตื่นมาแล้วก็ จะมารีวิวนะครับ หลวงพ่อเดิมกรุแตกวัดพนมรอกนะครับ มารีวิวแบ่งปันด้วยนะครับ วันนี้ พอตื่นไปปุ๊บ ก็ ได้ยินเสียง วันนี้ก็เป็นวันพระพอดีนะครับโอ้โห เพิ่งไปดูปฏิทินเมื่อกี้นะครับเพราะว่าได้ยินเสียงเครื่องไฟวัดดังพอดีอีกนะครับตื่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา อัดคลิปรีวิว แบ่งปัน พระหลวงพ่อเดิมกรุแตกวัดพนมรอกให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม เมื่อคืนผมลองก่อนจะนอนผมก็ได้ นอนเปิดไปเจอนะครับใน YouTube ครับช่องพี่ต่อสบายสบาย Channel เอ้ยของผมนะครับ เดิมพี่ต่อทูตสวรรค์นะครับขอโทษนะครับ ที่ส่องกล้องพันเอ็กซ์อ่ะ เขาขออนุญาตพี่ที่เอาพระไปเช็คนะครับ แล้วปรากฏว่า เป็น เจ้าของพระอย่างนี้พูดง่ายๆเจ้าของพระ เขาอนุญาตให้เอาพระ มาทำการแบบว่า แจ้งว่าองค์ไหนเป็นองค์ องค์แท้องค์เก๊นะครับ เมื่อวานผมลองเข้าไปดูโอ้โหเห็นเห็นองค์เก๊ ทำได้เนียนมากจริงๆครับเพราะว่าปกติผมไม่เคยเห็นองค์เก๊ มาก่อนเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมจะเห็นแต่องค์องค์ที่เป็นองค์แท้อย่างเงี้ยนะครับ อ่า ก็ ลองดูด้วยตาเปล่านี่มองยากมากนะครับถ้าเป็นเป็นคนที่ อ่าที่แบบว่าพี่ๆเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็นพระแท้ แยกไม่ออกแน่นอนเลยนะครับ ขนาดตัวผมที่ยังแบบว่าเห็นแค่แบบในรูปอย่างเงี้ย ยังเดายังเดาเกือบจะผิดเลยครับแต่แต่ แต่ถ้าเกิดส่องกล้องไปอ่ะมันจะเห็นตามที่ผมแจ้งได้เลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ผมจะบอกอยู่แล้วว่าถ้าเป็นพระแท้เนื้อพระจะเป็นประมาณนี้ให้พี่จำ เนื้อพระไว้ให้ให้ให้แบบว่าให้ให้ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ติดตาแล้วกัน อ่ะมันจะดูมันจะพอรู้เลยนะครับ อ่ะนะครับผม เมื่อวานผมก็ไปนอนฟังก็ฟังไปเรื่อยๆก็หลับเลยครับ โดยประมาณนี้นะฮะทำทำได้เหมือนมากจริงๆครับยิ่งรอยตะไบเนี่ยถ้าเกิดผมมองผ่านๆผมยังคิดว่าแท้เลยถ้าเกิด ดูไม่ดีนะฮะ เปรียบแบบแบบ เนียนมากแต่ถ้าเป็นอย่างแบบองค์ปกติอย่างเงี้ยนะครับ อ่าผมก็มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นในการ ส่องพระขึ้นมาแล้วนะครับว่า องค์ไหนเป็นองค์ แท้องค์เก๊นะครับตอนนี้ผมก็ได้ดูเมื่อเมื่อคืนคลิปเมื่อคืนนี้มันทำให้ผมมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ แล้วผมก็จะมาอ่า รีวิวแบ่งปัน ความรู้และอ่าแบ่งปันหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ กรุแตกวัดพนมรอกให้นะครับตอนนี้ผมจะปอกเปิดราคาไว้เท่าเดิมนะครับอันนี้สององค์นี้นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับผมองค์นี้เปิดราคาไว้เท่าเดิมนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทอันนี้เป็นพิมพ์กระเดือกนะครับเปิดไว้ที่ สี่หมื่น บาทนะครับ สององค์เนี้ยผมไปไปตรวจ ของพี่ต่อทูตสวรรค์เขาแล้วนะครับมีมีใบรับรองนะครับสองใบนี้นะครับจากคลิปที่แล้วของผมนะครับแต่คลิปเนี้ยอ่าอ่าองค์องค์หมายเลขแปดนะครับผมไม่ได้ตรวจครับแต่พระแท้แน่นอนครับผมดูได้ ถ้าเกิดยังไงเมื่อวานผมไปดูช่องพี่ต่อของไลฟ์สดนะครับทูตสวรรค์นะครับ ผมไป อลองดูแล้วผมก็ลอง เห็นลองไปเดากับเขานะครับว่าพระแท้พระเก๊เป็นยังไงนะครับดีว่ายังยังพอเชื่อสายตาตัวเองได้นะครับแต่ดูยากมากจริงๆนะครับ เก๊เนียนจริงๆครับ แล้วก็ มีอีกหลายๆช่องนี่ผมเห็นแล้วมันไม่สบายตาเหมือนกันฮะ อ่ะเดี๋ยวจะไปพาดพิงช่องคนอื่นเขานะครับ ก็เลยอยากอ่าบอกในส่วนที่เป็น ข้อดีแบบว่าที่พี่เขามารีวิวให้รับชมเราจะทำให้เราอ่ะกับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับได้ ได้ศึกษา และดูพระให้เป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับผม มาเดี๋ยวผมจะ ไม่เป็นการยืดเยื้อเสียเวลานะครับเพราะว่าช่วงนี้ผม ทำงาน ก็เลยยังยุ่งๆนะครับผมขายไปรษณียบัตรนะครับฟุตบอลนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ต้องตื่นไปที่ทำงานนะครับอีกสองวันหมดเขตวันพรุ่งนี้นะครับสิบสี่กรกฎาคมนะครับ มาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้รับชมเลยนะครับนี่ โดยโดยปกติที่ผมแจ้งนะครับจะให้ดูอ่าพระรูปหน้าองค์พระตามปกติก่อนนะครับนี่ เพราะว่าองค์เก๊นี่มาทำมานี่ลอกพิมพ์มาชัดเจนมากครับเป๊ะนะครับ แต่ก็มีจุดต่างๆที่ผมเห็นละผมพอสังเกตพอพอดูออกแล้วว่าพระเก๊จะเป็นแบบไหนครับแต่ผมจะไม่แจ้งในคลิปดีกว่าผมจะแจ้ง ผมจะเพราะว่าถ้าบอกไปปุ๊บเดี๋ยวคนเก๊ เขา ไปแก้ไขผมผมจะให้อ่าพี่ๆเพื่อนๆดูพระที่เป็นพระแท้ดีกว่า นะครับผมจะบอก ลักษณะพี่ดูเนื้อพระเลยนะครับดูเนื้อพระรู้เลยนะครับ ตี สิบ เอ็กซ์ นี่อย่างน้อยดูได้ขาดประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าเกิดผมส่องพระมันตั้งแต่แรกนะผมจะพอมองออกเลย นะครับผมอ่ะอันนี้หมายเลขห้านะครับ อ่านี่นะครับ แป๊บนึงครับ อ่าเมื่อกี้ ตอนอันยังได้เลยพี่พี่จะแป๊บนึงครับ นี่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 นะครับนี่ ดูเนื้อนี่ครับหน้าปากจมูกนะครับ นี่นะครับ ที่ผมจะให้พี่ๆเพื่อนๆดูตรงองค์พระนะครับนี่ ผมจะให้สังเกตอ่าถ้าเกิดตีกล้องไปแล้วนะครับ เราตีกล้องส่องไปดูนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆสังเกตที่ ตัวองค์พระนะครับ นี่ครับจุดสังเกตครับก็คือถ้าพระแท้นะฮะ จุดสังเกตคือจะเป็นรอยแบบเนื้อพุนๆประมาณนี้นะครับ นี่แบบนี้ทำกันไม่ได้นะ อันเนี้ยแล้วก็ดูตรงหัวเข่าจะมีรอยแบบถ้าเกิดจับกันจะมีรอยเปิดประมาณนี้นะฮะ เนี่ยตรงเนื้อตรงตรง เนื้อตรงหัวเข่านะครับเนี่ย ที่มันมีจุดสังเกตที่จับกันเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นประมาณนั้น เพราะว่าถ้าพระเก๊นี่ที่เห็นมา มันจะเป็นเนื้อปิดๆหน่อยครับ แต่ของผมแบบดูพระที่ที่ที่มีพระเนี่ยนะครับจะเป็นแบบ อ่าแบบเดิมๆที่ล้างมาแบบประมาณนี้ครับมีคราบดินติดน้อยเนี่ย ก็จะดู พอดูได้นะครับเนี่ยตรง หัวเข่าอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบ ตรงองค์พระเนี่ยจะเป็นเนื้อพุนๆประมาณเนี้ย แต่ถ้าองค์พระที่ปิดๆนี่ก็ดูยากหน่อยนะครับที่เนื้อพระปิดมานะ ยิ่งล้างออกไปหน่อยก็ดูยากนะครับ แต่ถ้าดูโซนเดิมๆประมาณเนี้ย ก็ให้ดูที่ องค์พระเป็นหลักนะครับนี่ ประมาณนี้นะ โดยโดยโดยแบบว่าจากที่มองดู คลิปพี่ต่อทูตสวรรค์เมื่อคืนนะครับผมก็ไปร่วมคอมเมนต์ โอ้ถ้าดูผิดนี่ก็ เสียวเหมือนกันนะครับเพราะว่าดูดูยากมากจริงๆ ยิ่งล้างนี่ดูยากนะครับผมก็ ถ้าไม่บอกว่ามีแท้กี่องค์นี่ก็ดูลำบากเลยฮะ จากสามแท้หนึ่งนี่ เสียงแตกกันไปหมดเลยนะฮะ ก็ต้องระวังครับผม เนี่ยนะครับเนื้อองค์พระนะครับดูดูดูเนื้อองค์พระได้เลยนะครับนี่ เนื้อองค์พระจะมีแบบเป็นรอยพุนๆประมาณนี้นะ เก๊พิมพ์ได้เหมือนไปมากแล้วนะครับฐานสูง เอ นะพี่ๆเพื่อนๆผมก็เลยรีบมารีวิวนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยุ่งกับงานนะครับ นี่นะครับเนื้อองค์พระก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆ แต่ตอนนี้ผมดูแล้วผมไปดูคลิปเนี่ยผมเพิ่งตื่นมาผมไม่รู้จะทำอะไรผมก็ไปนอนไม่หลับก็เดินไปดูคลิปนะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่จบไปเรื่องห้านะครับ โอ้โห มาเต็มเลยครับผมที่ผมเห็นนะแต่ผมไม่แจ้งนะครับว่าอยู่ช่องไหนบ้างนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆระมัดระวังกันไว้เองดีกว่านะครับผมแค่ อ่าบอก บอกข่าวเล่าเรื่องกันก็ประมาณนี้ดีกว่านะฮะ อันนี้หมายเลขหกนะครับ เปิดราคาเท่าเดิมนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะฮะ มีบัตรให้นะครับสององค์แรกนะครับ หมายเลขห้าหมายเลขหกนะครับ คือเห็นแล้วมันไม่เนียนตาครับ ผมจากที่ผมส่องที่ผม มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะครับ ตั้งแต่ผม ไปดูไลฟ์สดของพี่ต่อทูตสวรรค์เมื่อคืนนี่แหละครับ ก็เลยรีบมารีวิว ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูว่า เนื้อพระที่ แท้นะครับ มีประมาณยังไงนะครับ นี่อย่างที่ผมเคยแจ้งในทุกคลิปนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ เนื้อองค์พระ เนี่ยครับนี่ดูสังเกตง่ายนี่ที่ศีรษะนะครับนี่ ศีรษะเนี่ยจะเป็นออกประมาณแบบเนื้อพระจะเป็นพุนๆนะฮะเนี่ยที่หน้าจมูกอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ที่ทำเก๊ถ้าเกิด เอ่อ ทำเก๊มาได้เหมือนนะครับเขาก็จะไปกัดผิวพระมาแต่โดยหลักการแล้วที่กัดมาครับ ยังไม่เนียนเท่ากับ อ องค์พระตัวจริงครับแต่ตอนหลังผมต่อไปผมไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดพระจับมาเนี่ยที่ออกจากกุนะจับกันไปจับมาจะมี แบบ เห็นตรงตรงตรงหัวเข่าประมาณนี้นะแต่ก็ไม่ใช่เสมอไปทุกองค์นะครับ <coughs> นะครับดูตรงเนื้อองค์พระเนี่ยครับ จะเป็นรอยพุนๆอย่างเงี้ยนะ เพราะองค์เก๊ทำมาก็ สีเนื้ออะไรนี่ได้นะครับแต่ความพุนนี่ ตรงเนื้อเนี่ยครับถ้าเกิดดูจริงๆนะครับถ้าเกิดดูแบบ จากคลิปแรกๆจากผมมา ผมก็เลยทำให้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะนี่ครับ เพราะว่าผม ส่องพระมาตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะครับ มันก็เลยแบบว่า พอจะเดาออกดูได้ในระดับหนึ่งนะครับผม นี่หมายเลขหกนะครับ แล้วเขาเก๊นี่เขาก็เก๊มีดินติดมากันด้วยอะไรประมาณนี้นะโหหนัก ตะไบนี่ถ้าผมมองดูเผินๆนะผมยังคิดว่าแท้เลยตอนแรก แต่ดูองค์พระแบบว่าถ้าเกิดส่องกล้องปุ๊บเนี่ย ดูง่ายเลยครับผมเห็นปุ๊บรู้เลย นี่ครับเนื้อต้องเป็นแบบลักษณะประมาณนี้ครับพุนๆนะ นี่นะครับ พอส่องกล้องเข้าไปอะครับ มันมันไม่มีที่สนิมเป็นสนิมแท่งๆนะครับ ที่ที่เป็นพระเก๊นะ เหมือนว่าที่พี่พี่ต่อเขาแจ้งมาครับเหมือนว่ากายภาพเนื้อมันยังไม่ถึงนะ นี่เป็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับในเพราะว่าบางทีเดี๋ยวจะไปสวดพระคนอื่นเขามันจะจะไม่ดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆแต่ผมจะให้ดูพระเนี่ยดูดูแบบ องค์พระนะครับที่เป็น พระแท้นะครับพี่ๆเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครลองไปดู คลิปย้อนหลังของพี่ต่อสู้สวรรค์เมื่อคืนนะครับ ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับขอให้ผมทายถูกเหมือนกันโอ้โห รอดไปเหมือนกันนะครับ เกือบ เกือบตาเสียเลยครับเมื่อคืน ไปเจอพระเก๊ นี่นะครับหมายเลขหกนะครับผมโอเค เพราะว่าตอนนี้พระเก๊มา เยอะจริงๆครับเพราะว่าผมเห็นผมไปดูหลายๆช่องเนี่ยครับโอ้โห ก็อย่างว่านะครับ ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆระมัดระวังให้นะครับ ระวังระวังกันให้ดีๆนะ ให้ดูให้ขาดนะครับพี่ มันเสียดายเงินจริงๆนะครับ เพราะว่า เงินทุกบาททุกสตางค์นี่กว่าจะหามาได้มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวจะหาว่าผมไปดิสเครดิตช่องอื่นมันจะมาช่องผมแท้อย่างเดียวก็ <laughs> เดี๋ยว ไม่อยากมีปัญหากับใครแล้วกันนะครับ อ่ะหมายเลขแปดนะครับนี่อ่ะผมจะให้ดูนะครับนี่ พี่ๆเพื่อนๆศึกษาได้เลยนะครับนี่ เนื้อดูดูพิมพ์ พิมพ์เนี่ยตอนนี้ดูพิมพ์เป็นหลักไม่ได้แล้วนะต้องดูเนื้อนะครับนี่ นี่เนื้อนะพี่ๆเนี่ย ผมก็จะบอกยังไงดีเนี่ยครับก็ดูให้ดูนะครับเนื้อออกพุนๆประมาณนี้นะพี่ๆเนี่ย พี่มองเนี่ยถ้าพี่ส่องกล้องเนี่ยถ้าเกิดเนื้อพุนๆประมาณเนี้ยน่ะอ่ะโอกาสมาแล้วครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ตอนนี้คราบที่มีคราบกุดินติดนี่ก็ ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเห็นว่าพระมีราคาแบบไหนเขาก็จะไปทำแบบนั้นเนี่ยนะครับพี่ นี่หมายเลขแปดครับผมก็จะส่องให้ดูนะครับพระเนี่ย องค์องค์นี้เขาก็จะมีแบบว่าร่องรอยการหล่อที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะนี่ก็จะมีเป็นรอยตรงนี้นะ แต่ไงก็เป็นพระแท้นะครับ นานไปก็จะหาไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าพระเก๊มา มาเต็มเลยครับ บอกแค่นี้นะผมเห็นละ โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันครับตอนแรกยังลังเลพอ พอเมื่อคืนนี่อ่ะ เริ่มฟันธงได้บ้างแล้วครับ ว่าไหนเก๊ไหนแท้แต่ผมไม่รับดูนะครับ ว่าไหนเก๊ไม่เช็คไม่รับเช็คนะครับ เดี๋ยวมีปัญหานะ เนี่ยรอยตะไบนะครับมันก็จะประมาณนี้แต่ของเก๊นี่ ตะไบเมื่อคืนผมเห็นนี่ก็ ยากเลยนะครับแต่ผมดูเนื้อพระเนี่ยถ้าสองเนื้อเนี่ยอย่างเงี้ยนะ โอเค อ่าเนี่ยให้พี่ๆเพื่อนๆดูอย่างนี้นะครับเนี่ยเนื้อองค์พระต้องเป็นรอยพุนๆอย่างนี้นะ เขาก็จะพยายามทำ เนื้อให้ถึงถ้าดูด้วยตาเปล่านี่ก็แยกลำบากนะครับ แต่ติดกล้องตอนนี้ก็ยังพอดูออกนะฮะ ก็ให้พี่ๆเพื่อนๆระวังเหมือนกันนะฮะ เนี่ยเนื้อต้องเป็นรอยพุนๆประมาณนี้นะ ผมบอกไงดีมัน <laughs> บอกประมาณนี้แล้วกันนะครับเนี่ยเนี่ยจะเป็นรอยพุนๆอย่างเงี้ย โอกาสแท้จะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะฮะณตอนนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะ อ่ะโอเคครับพี่อันเนี้ย ผมเปิดไว้ หนึ่งหมื่นหกพัน อันนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็อันนี้องค์กระเดือกครับ สี่หมื่น นะครับ เนี่ยครับเนี่ยให้ดู เนื้อองค์พระนะจะเป็นแบบพุนๆอย่างนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆถ้าเกิดส่องกล้องไปแล้วแต่ถ้าไม่ส่องกล้องเนี่ยโอ้โหก็ดูลำบากเหมือนกันครับถ้าไม่ดูบ่อยๆนี่ มาเจอเก๊กับแท้คู่กันนี่ บางทีก็อาจจะลำบากได้เหมือนกันนะอ่ะนี่นะครับ นี่พิมพ์กระเดือกนะครับฐานสูงนะครับนี่ กระเดือกสวยนะครับแล้วก็เนื้อพระก็ เนื้อองค์พระนี่สวยนะครับมันดูง่ายฮะ นี่นะครับ เนื้อจะพุนๆประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่เขานี่จับกันมานะครับก็จะเป็นรอยนะครับที่ ผิวเปิดออกมาหน่อยนะ เขาเรียกเหมือนว่าผิวแบบจะจับจะเป็นพองๆสีออกทองๆขึ้นมานะ ครับ เนี่ยผมก็พี่ๆเพื่อนๆก็ลอง ดูเนื้อองค์พระนะจะเป็นประมาณนี้นะครับของแท้นะ ดูให้ออกแล้วก็ไม่ต้องเช่าหาจากผมก็ได้หรือจะเช่าก็ได้นะครับเพราะว่า ผมอยากให้ทุกคน มองมองแบบ มองเนื้อให้ออกนะครับประมาณนี้เพราะว่าเก๊มาถึงมากเลยจริงๆก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเอาเขาอาจจะดูกันไม่ออกว่าเอามันเก๊ก็มาปล่อยกันหรือเปล่านะหรือว่าเขารู้ทั้งรู้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ นี่นะครับนี่ นี่เนี่ยเนื้อองค์พระประมาณนี้นะผมจะแจ้งย้ำตลอดนะครับตอนนี้เก๊มาแล้วเหมือนมากนะครับ ถ้าผิวปิดนี่มันก็ดูยากนะครับแต่ถ้าเกิดผิวอย่างเงี้ยแล้วส่องเห็นองค์พระเนื้อเป็นอย่างนี้นะครับ แน่นอนครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับรองแท้แน่นอนนะครับ <coughs> โอเคครับผม ก็จะบอกย้ำไว้ว่าตอนนี้ถ้าเกิดเป็นพระแท้กับพระเก๊ดู ยากมากนะครับเมื่อเมื่อวานไปดูที่พี่ต่อเขาไลฟ์นะฮะ ก็ลองไปศึกษากันดูแล้วกันนะครับผม วันนี้ นี่ มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตีห้าสามสิบสองแล้วเดี๋ยวผมก็จะนอนต่อไม่รู้จะนอนหลับหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องตื่นไปที่ทำงานนะครับไปทำงานต่อนะครับอีกสองวันนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ โอเคครับผมวันนี้ถ้าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆไม่มากก็น้อยก็ ขอให้ทุกท่าน ศึกษาสะสม กันให้ดีๆนะครับผมเพราะว่าพระเก๊ระบาดหนักมากจริงครับที่ผมเห็นวันนี้ ที่ผมเนี่ยเปิดดูมาก่อนเนี่ยนะครับ ก็จะฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้ามีประโยชน์ก็ดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปนอนต่อแล้วครับ สวัสดีครับ